ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ สะท้อนให้เห็นครับความชัดเจนว่าในท้ายที่สุดครับสสกลุ่มจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่นำโดยคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ ที่ปรากฏทั้งตัวคุณพ่อคุณสันติแล้วก็คุณลูกครับก็คือคุณ พัฒนาพร้อมพัฒน์ครับ เนี่ยย้ายสังกัดไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยชัดเจนแล้วนะครับ คุณอนุทินเนี่ยเป็นคนออกโรงมายืนยันนะครับหลังจากที่มีการปรากฏภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นภาพของสองพ่อลูกครับโชว์ใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยพร้อมแนบเงินค่าสมัครสมาชิกครับจ่ายเป็นเงินสดครับ ไม่ได้จ่ายเป็นอะไรอย่างอื่นนะครับจ่ายเป็นเงินสดนะครับ นี่สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้สมัครเป็นสมาชิกของพรรค ภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ความจริงเมื่อมีข่าวคราวนี้มีภาพนี้ปรากฏออกมาเนี่ย ไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติไม่ใช่ถือว่าเป็นสิ่งที่พลิกจากความคาดหมาย เพราะถ้าย้อนกลับไปไม่นานครับ คุณสันติเนี่ยเคยไปนั่งกินข้าวกับคุณอนุทิน และในวงกินข้าวเนี่ยยังมีบุคคลสำคัญครับอย่างคุณเนวินชิดชอบครับนี่เป็นครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย และยังมีแกนนำอีกหลายคนในพรรคครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนี่แม่ทัพใหญ่ภาคใต้ คุณทรงศักดิ์ทองศรีนี่ก็บ้านใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ร่วมวงอยู่ด้วยครับ นี่สะท้อนให้เห็นครับว่าเป็นเหมือนกับการมัดจำเอาไว้ล่วงหน้านี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ เพราะฉะนั้นครับภาพสองภาพที่ปรากฏนี่ มันสะท้อนชัดเจนครับว่าตอนนี้กลุ่มสสจังหวัดเพชรบูรณ์ของคุณสันติพร้อมพัฒน์ ชิ่งออกจากพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแน่นอน 100% เต็มแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆนี่ลุงป้อมจะพยายามที่มัดใจคุณสันติ ยอมที่จะให้คุณสันติมารับตำแหน่งสำคัญครับก็คือตำแหน่งเลขาธิการพรรคสลับกับอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันครับที่ให้ไปเป็นรองหัวหน้าพรรค หวังที่จะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สำเร็จครับ แต่การชิ่งออกจากพรรคพลังประชารัฐไปอยู่พรรคภูมิใจไทย มองแล้วมันก็ไม่ได้ปกติสำหรับนักการเมืองในบ้านเรานะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะมองข้ามช็อตครับก็จะมองดูทิศทางลมครับ มองไปอนาคตข้างหน้าครับ ว่าไปอยู่กับใครไปอยู่กับพรรคการเมืองไหนจะมีโอกาสทองมากกว่ากันนะครับ นะฮะสำหรับกลุ่มจังหวัดเพชรบูรณ์ของคุณสันติเนี่ยแน่นอนที่สุดครับคงไม่ได้มองเพียงแค่ การปักธงสสยกจังหวัดที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แต่คงจะมองไปถึงอนาคตข้างหน้าด้วยครับอย่างน้อยที่สุดตำแหน่งทางการเมืองตำแหน่งรัฐมนตรีในการฟอร์มคณะรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า น่าจะต้องมีในส่วนของคนจากกลุ่มเพชรบูรณ์รวมอยู่ด้วยครับ เพราะว่าในการเลือกตั้งปี 2566 ที่ผ่านมาครับ กลุ่มของคุณสันติเนี่ยนำพาพรรคพลังประชารัฐปักธงสสในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ทั้ง6เขต6คนครับ6เขต6คนเนี่ยเป็นของคุณสันติ และทีมงานครับ ผลที่ตามมาก็คือตัวคุณสันติได้โควต้ารัฐมนตรีครับในรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสิน และณปัจจุบันครับโควต้ารัฐมนตรีก็ถูกผ่องถ่ายมาเป็นเก้าอี้รัฐมนตรีของลูกชายก็คือคุณพัฒนาครับ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ เมื่อสักครู่ทั้งสองคนทั้งสองท่านนะครับได้ตั้งเป็นปุจฉาว่ายังไม่มีคำตอบจากคุณอนุทินครับว่าสสคนอื่นในกลุ่มเพชรบูรณ์นั้นจะตามมาด้วยหรือไม่ แต่ความจริงมันมีคำตอบชัดเจนอยู่ในทีอยู่แล้วครับ มาสกัดค่ายใหญ่แบรนด์ใหญ่ครับ และในช่วงที่ผ่านมาสส6เขต6คนล้วนแล้วแต่เป็นคนในสกัดบ้านใหญ่ที่มีคุณสันติเป็นผู้นำทั้งสิ้นครับ ใน6คนยังมีภรรยาของคุณสันติรวมอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับนี่คือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่ากลุ่มบ้านใหญ่ ตระกูลพร้อมพัฒน์สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นไม่ธรรมดาครับ อย่าว่าแต่สส6คน6เขตเลยนะครับ แม้แต่การเมืองท้องถิ่นครับอ้าวนายกอบจ.คนล่าสุดเนี่ยครับความจริงก็นี่เป็นสมัยที่7ครับ นั่งกันให้เบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือนายกด้อยนะครับก็คือคุณอัครเดชทองใจสด นายกด้อยนี่เป็นใคร คนนี้เป็นลูกชายของคุณเอี่ยมทองใจสด หนึ่งในบ้านใหญ่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณเอี่ยมนี่เป็นสส10 สมัยมาแล้วครับ คุณอัครเดชเนี่ยเป็นลูกครับ มารับตำแหน่งนายกอบจ.สมัยนี้สมัยที่7แล้วครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับคุณอัครเดชยังเป็นคุณพ่อของคุณอัครทองใจสด นี่เป็นสส1ใน6คนของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีนัยยะมันมีคำตอบอยู่ในทีอยู่แล้วครับว่า ทั้งหมดจะมาอยู่พรรคภูมิใจไทยแบรนด์ใหญ่ คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือปัญหาใหญ่อย่างเดียวของบ้านใหญ่เพชรบูรณ์เมื่อย้ายมาอยู่พรรคภูมิใจไทย คือทำอย่างไรจึงจะให้คะแนนนิยมของพรรคหรือคะแนนสสบัญชีรายชื่อมันขยับเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะอะไรเพราะในการเลือกตั้งปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ อย่างที่บอกครับกลุ่มของคุณสันติได้สส6เขต6คนเหมาทั้งจังหวัดครับ แต่คะแนนสสบัญชีรายชื่อหรือคะแนนนิยมของพรรคครับปรากฏว่ารวมทั้ง6เขตแล้วไม่ถึง 20,000 ครับ ได้ไป 19,000 กว่าคะแนนเท่านั้นเองครับ ขณะที่พรรคก้าวไกลปัจจุบันก็คือพรรคประชาชนแม้จะไม่ได้สสเลยแม้แต่คนเดียวครับ กลับได้คะแนนเกือบ 200,000 ครับ 193,000 คะแนนครับ อันดับ2คือพรรคเพื่อไทยไม่ได้สสเขตเช่นเดียวกันครับแต่ว่าได้คะแนนพรรคนะครับคะแนนสสบัญชีรายชื่อมากถึง 172,000 คะแนน นั่นสะท้อนให้เห็นว่าสสเพชรบูรณ์กลุ่มของคุณสันตินั้นมาโดยคะแนนนิยมส่วนตัวจริงๆครับเฉพาะสสเขตแต่คะแนนพรรคไม่ได้ครับ ทำอย่างไรจึงจะขยับขึ้นมาเมื่อมาอยู่พรรคภูมิใจไทยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับการได้กลุ่มสสเพชรบูรณ์มาร่วมทัพพรรคภูมิใจไทย ผลที่ตามมาก็คือจะทำให้ฐานเสียงของพรรคภูมิใจไทยแน่นขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ และจะได้ตัวของคุณสันติ ซึ่งก็มีทรัพยากรพร้อมสมบูรณ์ครับเข้ามาช่วยเสริมความแกร่ง ทีมที่ดูแลภาคเหนือของพรรคภูมิใจไทยที่มีอยู่แล้วคุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับ นี่บ้านใหญ่จังหวัดอุทัยธานีครับ นอกจากนี้ครับยังมีบ้านใหญ่ภัทรประสิทธิ์ครับ ที่นำโดยคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์นี่เป็นอดีตสสหลายสมัยของจังหวัดพิจิตรเป็นอดีตรัฐมนตรีครับ นะฮะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยก็นำพาพรรคภูมิใจไทยปักธงในจังหวัดพิจิตรเหมาจังหวัดเช่นเดียวกัน3คน3เขตนะครับ พอมารวมกันอย่างนี้ครับมันจะทำให้การขยับเพิ่มขึ้นนะครับของทางพรรคภูมิใจไทย เป้าหมายต่อไปก็น่าจะหมายถึงจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งอยู่ในแนวระนาบเดียวกันครับ เพชรบูรณ์มาพิจิตรจากพิจิตรจะมาที่กำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรในการเลือกตั้งปี 2566 ที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐอีกเช่นกันครับปักธงยกจังหวัด4คนเช่นกันครับ เพียงแต่ว่าจังหวัดกำแพงเพชรมันมีปัญหาภายในเกิดขึ้น กลายเป็นว่า4คนแบ่งเป็น2ขั้วครับ ขั้วหนึ่ง เขาเรียกว่าซุ้มเหนือครับ ซุ้มเหนือนี่นำโดยคุณไผ่ลิกครับเลขาธิการพรรคกล้าธรรมแล้วก็เป็นคนสนิทของร้อยธรรมนัสพรหมเผ่า นี่เป็นแกนนำของ ซุ้มโซนเหนือครับ ขณะที่ซุ้มโซนใต้ครับแกนนำก็คือคุณวราเทพรัตนากรครับ นี่เป็นอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยอดีตรัฐมนตรีช่วยคลัง เป็นอดีตสสหลายสมัยของจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งคู่ต่างมีสสอยู่ในมือกลุ่มละ2คนนะครับ พูดถึงคุณวราเทพเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเช่นกันครับ ตัวเขาเนี่ยประสบการณ์ทางการเมืองโชคโชน ถึงแม้ว่าจะเคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีเพราะว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย และยังโดนศาลพิพากษาจำคุกนะครับ เรื่องคดีเลขท้าย2ตัว3ตัวแต่ว่าโทษจำเนี่ยให้รอลงอาญาเอาไว้ครับ คุณวราเทพอาจจะหายไปจากหน้าฉากทางการเมืองแต่อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดครับ ล่าสุดเป็นผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐก็อยู่กับคุณสันติเนี่ยแหละครับที่พรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมครับ เพียงแต่ว่าครั้งต่อไป คุณวราเทพจะนำพาพลพรรคและสสเนี่ยไปสกัดพรรคการเมืองอื่นหรือเปล่า นะฮะหรือจะมารวมตัวนะครับหรือฟื้นกลุ่มกำแพงเพชรร่วมกับกลุ่มของคุณไผ่ลิก เหมือนกับสมัยที่คุณเรืองวิทย์ลิกบิดาของคุณไผ่ลิกเป็นหัวหน้าทีมกำแพงเพชรหรือไม่อย่างไร อันนี้น่าสนใจ แต่อย่างไรก็ตามครับ กลุ่มโซนใต้ของคุณวราเทพเนี่ยยังไงยังไงก็มีความได้เปรียบอยู่ในมือเพราะอะไรครับ เพราะนายกอบจ.ครับเป็นคนหน้าเดิมตระกูลรัตนากรครับก็คือคุณสุนทรรัตนากร นี่เป็นพี่ชายของคุณวราเทพครับ นี่ก็นั่งต่ออีกนายกอบจ.กำแพงเพชรอีกหนึ่งสมัยนะครับ เพราะฉะนั้น นี่มันคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้ว3จังหวัดที่อยู่แนวระนาบเดียวกันถ้าดูจากแผนที่ พรรคภูมิใจไทยก็สามารถที่จะมีโอกาสในการปักธงยึดทั้ง3จังหวัดได้ ถ้าสามารถประสานแล้วก็สุดท้ายรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวได้นะครับ แต่ทั้ง3จังหวัดครับ ปัญหาใหญ่เหมือนกันครับ เพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชร แม้ว่าจะปักธงสสได้รวมกัน3จังหวัด13คนนะครับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา แต่สส คะแนนสสบัญชีรายชื่อหรือคะแนนนิยมพรรคครับ ทุกจังหวัดได้ไม่ถึง 20,000 คะแนนทั้ง3จังหวัดครับ นี่แหละคือโจทย์ใหญ่โจทย์สำคัญครับที่ทางขุนพลของพรรคภูมิใจไทยจะต้องไปแปรเปลี่ยนไปสร้างคะแนนในส่วนของสสบัญชีรายชื่อขึ้นมาให้ได้ครับ คราวนี้กลับมาที่พรรคพลังประชารัฐ การทิ้งพรรคพลังประชารัฐการทิ้งลุงป้อมไปของ กลุ่มสสจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มันจะส่งผลมหันต์อย่างยิ่งเลยนะครับต่อพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมครับ เพราะโดยข้อเท็จจริงนับตั้งแต่สสในกลุ่มของผู้กองธรรมนัส แตกออกไปนะครับไปอยู่พรรคการเมืองอื่น เหลือสสกับลุงป้อม19คน 19คนเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับก็จะกระจัดกระจายแต่มีสสบ้านใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละครับที่เป็นกอบเป็นกำที่สุดครับ ตอนนี้ประกาศชัดเจนจะไม่อยู่กับลุงป้อมแล้ว ก็จะเหลือบ้านใหญ่ ตระกูลเทียนทองครับของคุณตรีนุชเทียนทองนะครับนี่จังหวัดสระแก้วครับตอนนี้คุณตรีนุชได้โควต้าพลังประชารัฐนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีแรงงานอยู่ คำถามก็คือถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณตรีนุชจะยังอยู่กับลุงป้อมหรือจะขยับออกไปพรรคการเมืองอื่น บ้านใหญ่อีกหนึ่งหลังครับ ตระกูลขมาธนานุสรณ์ครับ ของคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ครับจังหวัดสิงห์บุรีครับ นี่ต้องรอดูนะครับว่าตกลงจะยังอยู่หรือจะขยับ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คุณแม่ของคุณชัยวุฒิเนี่ยเป็น FC พันธุ์แท้ของลุงตู่นะครับไม่ใช่ของลุงป้อมครับ คงจะจำก็ได้ครับตอนที่ ลุงตู่เนี่ยรอดพ้นจากปมถูกสอยกรณีการเป็นนายกรัฐมนตรีครบ8ปีหรือยังคุณแม่ของคุณชัยวุฒิเนี่ยนะครับ ไปรำแก้บนที่ศาลหลักเมืองจังหวัดสิงห์บุรีให้กับลุงตู่ด้วยนะครับ นี่ฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นปัญหาสำคัญสำหรับลุงป้อมในการที่จะนำพาพรรคพลังประชารัฐเดินหน้าต่อไป ไม่เพียงเท่านั้นครับ การที่สูญเสียบ้านใหญ่อย่างจังหวัดเพชรบูรณ์และบ้านใหญ่อีกบางจังหวัดที่อาจจะอยู่ในคิวถัดไปเนี่ยมันจะส่งผลมาถึงที่ทำการของพรรคพลังประชารัฐ อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นด้วยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าที่ทำการพรรคพลังประชารัฐณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่อาคารรัชดาวันถนนรัชดาภิเษกนี่เป็นตึกของใครตึกของคุณสันติพร้อมพัฒน์ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวคราวบอกว่าจะมีการย้ายออกจากตึกนี้มา 2-3 รอบแล้วนะครับ
ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณสันติไม่อยู่ แล้วจะทำไงครับ จะอยู่ อาคารของคนที่อยู่คนละพรรคการเมือง
ครับ
ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดมีการขยับออกไปก็จะเป็นการย้ายที่ทำการพรรคพลังประชารัฐเป็นครั้งที่3แล้วนะครับหลังจากที่ทำการครั้งแรกอยู่ที่อาคารปานศรีถนนรัชดาภิเษกครับนะฮะอันนี้ของพรรคพลังประชารัฐ แต่สิ่งสำคัญที่สุดมันเหมือนกับเป็นการสะท้อนนะฮะสะท้อนให้เห็นว่า ไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืน
ครับ
ลุงป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก่อนหน้านี้นี่คือคนเปี่ยมบารมีทางการเมืองนักการเมืองตำรวจนักธุรกิจนักลงทุนคนที่ต้องการเติบโตทั้งหลายต้องไปที่บ้านป่ารอยต่อไปเจอพลเอกประวิตรตลอดนะครับ แต่การเวลาผ่านไปครับดินฟ้าอากาศเปลี่ยนไปครับบริบทเปลี่ยนไปครับ ต้นโพต้นไทรที่เคยเป็นที่พักของบรรดานกกาทั้งหลายเริ่มที่จะยืนตายต้นนะครับ ยืนต้นตายนะครับ บรรดาสิ่งที่เคยไปอาศัยเก็บกินตอนนี้ก็เริ่มบินหนีไปหมดแล้วครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็น ความเป็นสัจธรรมครับโลกธรรม8ครับย้ำอีกรอบหนึ่งครับ มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่นักการเมืองพึงจะต้องท่องจำให้ดีนะครับ
พี่ประจักษ์มันเป็นไปได้มากขนาดไหนที่การเลือกตั้งครั้งหน้าจะไม่มีพลังประชารัฐอยู่ในบัตรเลือกตั้งครับ
คือดูๆแล้วเนี่ยก็เข้าใจว่าอาจจะยังอยู่นะเพียงแต่ว่าคนที่จะนำทัพเนี่ยจะเป็นใคร
ครับ
แล้วก็จะหวังสสได้แค่ไหนนะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพรรคที่ยังอยู่ในสนามเลือกตั้งแต่จะได้สสหรือไม่มันขึ้นอยู่ว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นใครครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ